โอเคครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม Sainoser นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงรีวิวเจ้าตัวอุจิฮะชิซุยกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงกันบ้างหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่บอกก่อนผม skill ไม่ครบ แต่ว่า skill ท่าดาบไฟอาจจะขึ้นเป็น insert ไว้เล็กๆนะครับ แล้วก็ข้อมูล skill นิดนึงแล้วกันเพราะว่าผมไม่มีนะครับ ผมเปิดไม่ได้นะครับ โอเคก็เริ่มแรกนะครับชิซุยเนี่ยเป็นตัวละครสายสีเขียว ที่มี blink เป็นตัวแรกของ เอ้ยไม่เป็นตัวที่2ของสายนี้นะครับ ตัวแรกจะเป็นฮาคุนะครับ ก็เป็นตัวที่2ต่อจากฮาคุนะครับ ที่มีตัวละคร blink และนะครับ ก็อาจจะเริ่มทยอยเอาเข้ามาแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ หรือว่ามันก็ตามจุดประสงค์ของ Bandai นะครับ ก็ Bandai อยากใส่มาอะไรประมาณนี้ Bandai ขี้อวยนะครับ ก็เป็นตัวละครที่โกงมากที่สุดในตอนนี้นะครับ ที่ โกงจนแบบไม่มีตัวไหนสู้ได้นะครับ ผมขอพูดได้เลยว่า ถ้าเอาจริงๆ แทบไม่มีตัวไหนสู้ได้นะครับ มันก็ยังมีนะครับ แต่ว่ายากมากๆนะครับ ที่จะชนะอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทำไมมันถึงโหดนักทำไมคนถึงชอบนักนะครับมันถึงโกงขนาดนี้ เดิมเนี่ยชิซุยเนี่ยเป็นตัวละครจากในอนิเมะที่ออกมาเพียงแค่ 3 ตอนเท่านั้นนะครับ ก็คือตอนที่พูดถึงเรื่องดันโซหรือตอนที่ ย้อนความของ อิทาจิเรื่องราวของอุจิวะอิทาจินะครับ ที่มีให้ดูกันนะครับ ก็หลายคนก็คงชอบนะครับ เป็นตัวละครที่เท่แล้วก็เก่งมากนะครับ โอเค ก็ status ของสายสีเขียวเนี่ยจะเน้นจักระกับเลือดนะครับ Defense Attack จะน้อยนะครับ แต่ชิซุยเป็นตัวละครแรกที่ status สูงมากนะครับ ดู status นะครับ คือเลือด 26,000นะครับ เท่ากับสายสีเหลืองนะครับ เอ้ย เป็นสายสีเขียวอยู่แล้วที่มีเลือด 26,000 มี Defense เท่ากับมากกว่าสาย Defense ทั่วไปคือ 18,000นะ มี CP 3,400 พอๆกับสายสีน้ำเงินนะครับ มี Attack ที่ด้อยพอๆกับสายสีน้ำเงินเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาเซตการ์ดนี้ไปใส่ให้อิทาจิผมให้ดูไหมครับว่า มันจะได้ status เท่าไหร่ เพื่อนๆจำ status หลักนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวเราผมไปให้ดูกัน เราจะใส่ของคล้ายๆกันด้วยซ้ำนะครับ โอเค โอเค เจอแล้ว นะครับ โอเค ตอนนี้ status ธรรมดานะครับ status ธรรมดาของอิทาจิอยู่ที่ 16,000 11,000 defense 97,000เอ้ย9,700 CP 3,300โอเค พอเราใส่ full นะ เดี๋ยวผมจะใส่แบบ full เลยนะ ลองใส่แบบการ์ดเก่าขอใส่แบบการ์ดเซตเก่าไปก่อนนะครับ แบบว่าเซตเดิมที่มีนะครับ เพราะว่ามันสุดแล้วนะครับ แล้วก็พวกการ์ดนี่ก็จะเป็นของชิซุยแล้วทีนี้ ชิซุยใส่ไหนบ้างชิซุยใส่นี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 ่นะครับ โอเคจริงๆชิซุยก็ยังใส่ได้อีกแต่ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าชิซุยต้องมีอีกใบหนึ่งแต่เราไม่มี นะครับเซตเดิมของเขาก็จะประมาณนี้เห็น status ไหมครับ คือ CP ถึงจะเยอะกว่า 300 หน่วยก็จริงนะครับ 200 300 หน่วยก็จริง แต่ว่า เทียบกับ เขาเรียกว่าไง เทียบกับ status ด้านนั้นนะครับ สูงกว่าเยอะมาก ทั้งเลือดนะครับ defense นะครับ แล้วก็ CP พอๆกัน Attack ห่างกันนะครับ นิดนึงอันนี้ด้อยกว่า อันนี้ด้อยกว่านะครับ แต่ว่าเลือดกับ CP สูงมากนะครับ def สูงแบบริบลิ่วเท่ากับสาย defense เดี๋ยวผมไปใส่สาย defense ให้ดูที่ผมคิดว่าสูงที่สุด อย่างอุซึมากิ naruto โฮคาเงะรุ่นที่ 7 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราใส่ดู ใส่สี skill ครบนะครับ แล้วเราก็ใส่ การ์ดสายตรงสายนะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู คือมันเอาเรื่องมากๆนะครับ อ่ะ เนี่ยคือสาย defense ของแท้นะครับ สาย defense ของแท้จะมี CP น้อย Attack น้อยนะครับ ซึ่งดูเห็นไหมว่า เลือดเนี่ยพอๆกันนะครับ เลือดห่างกันประมาณนิดนึง แล้วก็ defense ห่างกัน1,200หน่วย CP ห่างกันเยอะอยู่นะครับ400 หน่วย Attack พอๆกันนะครับ ก็ ค่อนข้างจะโดดมากนะครับ ถ้าเทียบกับซึนาเดะ อย่างซึนาเดะเนี่ยก็มี Defense Attack เท่าๆกัน เลือดประมาณเท่าๆกัน ประมาณทุกอย่างเท่าๆกันนิดนึงนะครับซากุระอาจจะโดดเด่นขึ้นมาหน่อยนะครับ อย่างซากุระเนี่ยก็มีเลือดกับ defense เยอะ แต่ CP เห็นว่าห่างกันเยอะมากๆนะครับ 900 หน่วยเลยนะครับ ก็ต่างอ่ะ เออ เห็นต่างมากนะครับ ลองใส่ซากุระแบบ full นะ ลองใส่ซากุระแบบ full นะ แบบ full เลยก็แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะสี่ใบ แล้วก็ที่เหลือนะก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ defense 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 แป๊บนึงนะ defense นี่ แล้วก็สีเหลือง เอ้ย ต้องใส่อย่างนี้ดิ อ่ะ เนี่ย เทียบก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ18,000ใส่เกราะไปด้วยนิดนึงดีกว่า อ่ะ สมมติใส่เกราะนะครับ สมมติใส่เกราะแบบชิซุยเลย ชิซุยใส่ไหนใส่ตาม อ่ะ ก็ยังพอเทียบกันได้นะครับซากุระก็ยังพอเทียบได้ซากุระ status ก็พอได้เห็นไหมพอๆกับชิซุยเลย แต่ว่า CP จะ drop นะครับ แล้วก็ เลือดก็จะพอๆกันนะครับ ก็คือ ตัวชิซุยเนี่ย status ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆลองเอาไปตัดสินใจดูนะครับสำหรับการเล่นนะครับ เห็นไหมว่าตัวผมนี่ก็เกือบสุดเหมือนกันนะ ตัวผมถ้าสมมติผมถอดอันนี้แล้วผมเปลี่ยนได้ปะสมมติผมถอดอันนี้แล้วผมไปใส่สีม่วง สีม่วง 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 เดี๋ยวขอลองนะครับ ขอลอง ก็ยังไม่ถึงนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ถึงนิดนึงขาดอีกนิดนึงนะครับ ก็จะขึ้น 15 แล้วนะครับ คือ status สูงเอาเรื่องอยู่แล้วซากุระนะครับ แล้วก็ มันจึงจัดอยู่ในระดับสูงๆได้นะครับ แต่ว่า CP ก็ยังขาดอยู่นะครับ ไอ้นั้นยังขาดอันนั้นยังเยอะกว่านะครับ3,500กันตั้ง 400 หน่วย 400 หน่วยนี้ยิง ulti ได้ดอกหนึ่งเลยนะ โอเคประมาณนี้นะว่าความต่างของมัน แต่คือชิซุยเนี่ย skill ยังไม่ไอ status ประมาณนั้นแหละได้เท่านั้นแต่ว่า power เนี่ยคือ skill level 1อันนั้นคือ level เต็มหมดแล้วนะครับ แต่คือไอ้พวกนี้คือ level 1มันก็เลยยังไม่สูงมากนะครับ ก็จะได้ 4 5 นะครับ ประมาณนี้นะครับ status มากกว่าเดิมนิดนึง แล้วก็แต่ CP ลดนะครับเท่ากับว่าผมต้องถอด สายสีม่วง แล้วก็ไปใส่สายสีน้ำเงินแทนนะครับ เพราะว่าเราจะได้ status ที่แบบไอ้นี่นิดนึง เอ้ยมันก็ต่างจากเดิมนิดนึงนะทำไมนะ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราไม่ซีเรียสนะครับ ไม่เป็นไรdefense ก็ประมาณนี้นะครับ status ของชิซุยเรามาคุยเรื่องชิซุยกันต่อ ส่วนเรามาถึงเรื่อง skill กันบ้างนะครับ เมื่อกี้เราพูดไปเกริ่นนานอยู่นะครับ ว่าเปรียบเทียบกันแล้ว status ชิซุยค่อนข้างสูงพอๆกับซากุระนะครับ โอเค แล้วก็เรื่องของ skill นะครับ มี skill แรกเป็น skill 4ดาวนะครับ ซึ่งไฟสไตล์ Phoenix Flower จาซูดนะครับ ก็ status level 1อยู่ที่ 2,000 นะครับ ติดสถานะ burn นะครับ damage over time นะครับ ก็เป็นขนาดเล็กนะครับ แต่ถามว่าดีไหมก็ดีนะ ส่วนไอ้ time 15 เนี่ยน่าจะระยะประมาณ 15 วินะครับ รวมกัน 3 รวมกันของอันเนี้ยน่าจะขนาดเล็กนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้ time เนี่ยมันจะมีอะไรหรือเปล่า หรือมันจะเป็นยังไงอันนี้เดี๋ยวต้องขอไปศึกษาเพิ่มนะครับ แล้วก็มี skill cooldown อยู่ที่ 3 วิ critical อยู่ที่ 45%นะครับ แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 8,020 ต่อมา skill ไฟเดี๋ยวขึ้นเป็น insert ไว้นิดนึงนะครับ แล้วก็ รูปการ์ดอะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่อง skill เดี๋ยวเราให้ดูเป็น insert เล็กๆนะครับ โอเค ก็มี cooldown อยู่ที่ 3 วิเหมือนกันนะครับ base ก็เท่ากับ 3 ดาวอื่นทั่วไปนะครับ ก็ติด damage over time เหมือนกัน อันนี้ก็ติด damage over time นะ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น skill blink นะครับ อย่าง teleport ชัสุด นะครับ ก็เป็นตัวละครแรกนะครับ ที่เป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ สอง support ในหนึ่งเดียวสองคือเป็นตัว support ที่บุกบ้านได้แล้วก็ support ตัวเองในตัวคือ เป็นตัวละครแรกที่สามารถ buff แล้วเป็น buff แบบเล็กที่ได้สอง buff งงปะคือซากุระก็จะได้ buff คีอันหนึ่ง buff damage อันหนึ่งกาลา buff ก็อันหนึ่งแค่นี้นะครับ แต่ชิซุยกลับได้หลบหลีกบวก movement นะครับหลบหลีกดียังไงครับ EVA rate เนี่ยคือมันดีมาก คุณจะไม่โดนการโจมตีจากอะไรเลยที่เป็น skill ธรรมดานะครับ อาทิเช่น บอลไฟ ซูซานโอ หรืออะไรอย่างเงี้ยจะไม่โดนเลยนะครับ คือมันมีโอกาสโดนแหละแต่มันน้อยนะครับ โอกาสหลบหลีกมันสูง คือเหมือนมันใช้ คือง่ายๆตระกูลอุจิวะเนี่ย ถ้าหลายคนรู้เล่นซาสึเกะมาจะรู้ว่ามันจะมี skill เนตรวงแหวนที่เพิ่ม evasion rate นะครับ ซึ่งมันดีมากนะครับ คือมันเพิ่มหลบหลีกนั่นแหละ คือทำให้ตัวเราหลบหลีกได้ง่ายขึ้นแต่มันอยู่ขนาดเล็กแป๊บเดียวนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกัน แต่ประโยชน์ดีกว่าเยอะนะครับ คุณได้แบบทั้งทีมไม่ใช่ตัวคุณเองนะครับ อย่างซาสึเกะเนี่ยใช้เนตรวงแหวนคือได้ตัวคนเดียวใช่ปะอันนี้คือทั้งทีมก็ได้ด้วย ซึ่งมันโกงมากนะครับ แล้วก็ได้ move speed แบบ เร็วมากแบบมันเร็วเกินนะครับ แบบ มันใช้ได้ตลอดทั้งเกมแล้วเนี่ยดูเช็คเลเวลนะครับ ตอนนี้มันเลเวล1อยู่ที่70ใช่ปะเลเวลสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ที่6เอ้ยมันอยู่ที่40ซึ่งมันเร็วมากนะครับ แล้วก็ระยะเวลาน่าจะอยู่ที่14วิ buff วิ่งอยู่14วิ buff ขนนกอยู่ 8.5 วินะครับ เอฟเฟกต์อมอสเนี่ยอยู่ที่ 0.85 ไม่รู้ว่าระยะเวลาการไล่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้อยู่ 0.45 นะครับ ก็ดีมากๆ blink ได้ แต่ผมรู้สึกว่าระยะ blink เนี่ยน่าจะสั้นกว่าของอิทาจิหรือของตัวอื่นๆที่มีนะครับ ผมรู้สึกว่ามันสั้นกว่าหน่อยนึงอ่ะแต่ว่ามันก็มีประโยชน์กว่านะครับ แล้วก็ skill สุดท้ายอย่าง ulti นะครับ ก็เคยบอกไปแล้วชื่อโกโตอามาซึคามินะครับ ก็เป็นการยิงลำแสงในทั้งจอนั่นแหละ คือยิงทั้งจอ แต่ว่ามันจะมีจุดที่ไม่โดนสมมติว่าเรายิงใช่ไหมอ่ะสมมตินี่เป็นแผนที่ใช่ปะมันจะมีช่วงตรงนี้คือถ้าสมมติคุณยืนตรงกลางเนี่ย คือมันจะโดนรอบสี่เหลี่ยมหมดช่องนี้คือมันจะโดนทั้งช่องนี้เลยนะ แต่ว่าคือถ้าสมมติว่าคุณเนี่ย มันยืนอยู่ตรงกลาง สมมติมันยืนอยู่ตรงกลางใช่ปะแล้วคุณยืนอยู่ตรงเนี้ยมันจะไม่โดนนะครับ ถ้าคุณยืนอยู่ตรงนี้มันจะไม่โดนนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติตัวละครขยับเนี่ยไอช่องเนี้ยมันก็จะขยับไปด้วยประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ โอเคนะ ไม่งงนะ คือมันไม่ได้ทั้ง map เหมือน 12 หางนะครับ ที่แบบว่า เอ้ย ไม่ใช่ 10 หางนะครับ ที่มันจะ full area นะครับ แต่คือมันกว้างทั้ง map จริง ๆ แต่ว่าคือ โกงอ่ะ <laughs> โกงอะแค่ทั้ง map มันก็โกงแล้ว cooldown ก็เร็วนะครับ CP ก็ลดลงเรื่อยๆทุกครั้งที่ใช้นะวันนี้มันใช้ 552 นะครับ ก็ถือว่าดีมากนะ ถือว่าดีมาก เดี๋ยวเราไปดูหน้าตา skill กันนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะบุกบ้านให้ดูด้วยว่า shisui บุกบ้านกันยังไงนะครับ ผมจะไปแบบตัวคนเดียวเลยนะครับ ว่า shisui มันโกงมาก แต่คือมันจะพึ่ง skill ulti ล้วนๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้เอา skill ออก skill หนึ่งนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยมันจะได้จักระมารีเรื่อยๆนะครับ เพราะเนื่องจากมันเป็นสายสีเขียวเนี่ย มันสามารถรีเลือดได้ตลอดนะครับ มันจะสามารถรีเลือดได้ตลอดเวลานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาบุกบ้านนี้กัน แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะครับ คือมันแพ้น่าจะแพ้มิสกิกับโอบิโตะนะครับ เพราะว่ามันมีลดหลบหลีกอะอย่างน้อยมันก็โดนอะอย่างน้อยมันก็โดนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองดูเลยนะ ลองดูเอาออก แต่คือมันจะพึ่ง ulti แล้วคือยิ่ง ulti เร็วเนี่ย การทำเวลาของเขาก็จะเร็วตามไปด้วยนะครับ มันคือเรื่องมันแบบ มันดีอ่ะมันดีเลย มา เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับ skill ปาไฟอันนี้แล้วก็เป็น skill เนตรนะครับ รีสกะได้ เดี๋ยวเราใช้ให้ดูนะครับ ulti ซึ่ง ulti มันเวอร์มากนะครับ เนี่ยคุณใช้จากตรงนี้ได้เลย โดดนะครับ ซึ่งกว้างมาก เห็นว่าแถมคุณได้ buff ถึงพอคุณหลังใช้เสร็จเนี่ย คุณจะได้ buff อมตะโดยเห็นไอ้กระพริบกระพริบอยู่ปะไอ้ที่มันกระพริบกระพริบกระพริบรอบตัวปะอันนั้นคือทำให้คุณนะครับ เป็นอมตะอยู่ชั่วคราวด้วยนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะโดน ulti นะ ผมรู้สึกว่ามันจะโดน ulti นะอันเนี้ย โอเคถ้าโจมตีธรรมดาก็ไม่ได้เร็วนะครับช้าแต่โอเค เห็นป่ะ cooldown ก็เร็วตัวเนี้ย เรียบร้อยผมน่าจะยากแล้วทีเนี้ยเห็นว่าพอแบบโดนอย่างเงี้ยมันเริ่มยากแล้วแต่เรามี blink ใช่ป่ะเรามี blink เราไม่ต้องกลัว อีกฝ่ายก็ตีเราไป ตีเราไปตีเราไม่โดนด้วยมั้งเนี่ย โอเคแหลกนะครับ ค่อยๆไป เฮ้ย นี่เห็นว่าพอหลังจากใช้เนี่ย ผมจะไม่โดนสถานะเบอร์แล้วนะครับเนื่องจากมันเป็นสถานะอมตะชั่วคราวนะครับเมื่อกี้นี้ซึ่งเห็นว่ามันแบบโอ้โกง คุณไม่ต้องกลัวตายเลย เนี่ย cooldown ก็แบบเดียวนะรอ40กว่าวิเอง อันแต่นี้คือเลเวล5นะเลเวล1อยู่ที่60วินะ ซึ่งถ้าคุณอัพมาก็ดีนะ แรงด้วยนะครับ เห็นปะรุ่นหนึ่งตีมิดรัวๆเลยเห็นไหม ซึ่งแบบโกงมากนะครับดูเห็นไหม บุกบ้านแบบ easy มาก mana หมดใช่ยืน recover จากกะไว้ก็ได้นะครับไม่ต้องรีบ เวลาเหลือผมไม่รู้มันเป็นอะไรนะแต่ว่ามันค้างว่ะ มันค้างๆเอาเป็นว่ามันโหดมากกันผมไม่ได้โชว์สุดอะแต่คือถ้าผมโชว์สุดก็ชนะอะเมื่อกี้คือมันบุกบ้านเร็วมากแล้วก็เป็นตัวละครที่โกงที่สุดแล้วที่ผมคิดให้เห็นมานะครับณตอนนี้นะณตอนนี้คือเห็นอย่างเงี้ยโกงมากแบบโกงมากๆลองเอาไปเล่นกันดูนะครับก็อาจจะรีวิวไม่ค่อยดีนักนะครับเนื่องจากมือถือหลักผมพังนะครับบอร์ดแตกอันนี้มันเป็นมือถือสำรองแล้ว ผมเอาไปซ่อมอยู่ ก็เหมือนอัดคลิปมาแล้วมันก็จะแบบเสียงมันก็จะอัดไม่ค่อยดีมากแล้วก็ ภาพเนี่ยมันจะกระตุกเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ผมเล่นแล้วก็ค้างไปด้วยรอบหนึ่งนะครับมันก็เลยได้ประมาณนี้แหละนะครับประมาณนี้นะครับฝากเอาไว้ด้วยนะครับก็ shisui การบุกบ้านให้10นะครับแล้วก็การกันบ้านผมก็ให้10เหมือนกันตัวตามผมอาจจะยังให้แค่9นะครับไม่ดีตัวตามผมก็ให้10เหมือนกันนะถึงมันจะไม่มีฮิลแต่ว่ามันก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะ buff ช่วยตลอดนะครับว่าบิงเนี่ยตัวละครใช้เองอยู่แล้วนะครับมันใช้ง่ายกว่าพวกของซึนาเดะหรือว่าอะไรอย่างนี้เอ้ยไม่ใช่ของชิซึเนะหรือว่าของซากุระนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะได้ทำคลิปดีๆออกมาอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับแล้วเดี๋ยวไว้หาวันว่างแล้วกันนะครับแต่ไม่รู้จะว่างจริงหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ทำงานหนักมากไปแล้วครับไว้เจอกันบ๊ายบาย